เกิดอะไรขึ้นนกมาชุมนุมกันที่นี่ค่ะ นกค่ะคุณผู้ชมเยอะมาก เยอะมากค่ะ เขามาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ค่ะ เยอะมากๆเลยค่ะ ตอนแรกคิดว่าเขาเจองูหรือเปล่า หรือว่าเจอแมวอะไรประมาณนี้ค่ะ พอมาดูใกล้ๆไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่เป็นนกเอี้ยงค่ะคุณผู้ชม นกเอี้ยง นกเอี้ยง เป็นนกเอี้ยง เป็นนกเอี้ยงค่ะ อ้าว ยังไม่ไป ยังไม่ไป ยังอยู่ค่ะ ยังไม่ไปค่ะ ตีกัน ตีกัน จิกตีกันค่ะคุณผู้ชม จิกตีกัน นั่นไง นั่นไง จิกตีกัน ต้นไม้ข้างบ้านค่ะคุณผู้ชม ต้นไม้ข้างบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นต้นหม่อนค่ะ ลูกหม่อน แปลกมาก มาชุมนุมกันอยู่ตรงนี้ แปลกมากค่ะ คือเสียงเขาดังมากจนอาภรณ์ต้องออกมาดูอะค่ะ ปกติก็คือถ้านกร้องเสียงดังแบบเนี้ย เขาจะเจอแมว เห็นแมวหรือไม่ก็เห็นงูค่ะ แต่นี่มองดูข้างล่างแล้วก็ไม่มีงูค่ะ ปกติถ้ามาใกล้ขนาดนี้เขาจะหนีแล้วนะ นี่ยังไม่หนีค่ะ ยังไม่หนี ยังอยู่เยอะเลยค่ะ ยังอยู่เยอะเลย นกเอี้ยง นกเอี้ยงค่ะ คุณผู้ชม นกเอี้ยงค่ะ พยายามจะหาอยู่ว่า มีน้องเหมียวอยู่ข้างล่างไหม แล้วก็ มีงูอยู่ข้างล่างไหม ปรากฏว่าไม่มีค่ะคุณผู้ชมไม่มีค่ะ อ๋อ มีรังอยู่ มีรังนกอยู่ มีรังนกอยู่ค่ะ มีรังนกอยู่ค่ะ ไปแล้วไปแล้ว สงบแล้วค่ะคุณผู้ชมสงบแล้วค่ะ พาคุณผู้ชมมาชม นกดูชมธรรมชาติค่ะ ข้างๆบ้านค่ะ ข้างๆบ้านค่ะ อาภรณ์ชาแนลค่ะ